สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆนาๆทุกท่านนะครับผม เนี่ยวันนี้ก็มา หมายกอไผ่นะครับแต่เป็นกอไผ่แม่น้ำเนาะ นี่ ไม่ได้มาพักใหญ่แล้ว เนี่ย ไม่มาพักนึงแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าแต่ ถ้าลมนิ่งๆเงี้ยไม่แน่ครับวันนี้ น่าจะมีตัวแต่ผมก็จะขึ้นไปข้างบนเนี่ยครับ มานี่ แล้ววันนี้ก็ พก มะม่วงครับ เดี๋ยวจะลองเอามะม่วงมาผูกแขวน ดูซิว่าปลาแรดจะเข้าไหม เผื่อมันจะเข้านะ ไปครับผม เดี๋ยวลองติดตามดูครับผมว่าจะเจอตัวไหมเพราะว่าไม่ได้เข้ามาพักใหญ่แล้วตรงนี้ ดูใบไม้แห้งไปหมดแล้ว วันนี้ลมนิ่งๆด้วย เดี๋ยวตามดูกันครับ เห็น ตัวสักโลนึงครับ สักโลนึง เอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม มากินที่นี่เลยครับ ไม่เอาดีกว่าเนาะ โอ้วะ เฮ้ย มานี่ ก่อนก่อน ก่อน โอ้โห เกือบไป หันมาเจอพอดี โอ้ เกือบไม่ทันครับ โอ้ ลงก่อนครับลงก่อน แม่เกือบไม่ทันครับ เดี๋ยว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  นี่ก่อน โอ้ตัวโตอยู่นี่หว่า ตัวโตอยู่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เออ ติดมันพันอะไรกันละเว้ย โอ้3 โลน่าจะได้อยู่ครับ หัน ตะเอ๋พอดีเลย โอ้โตอยู่ครับ3 โลอยู่ เข้ามากินมะม่วงนะครับ ขึ้นมาจิบ อึ๊บ โอ้โหครับโอ้ยแล้วอ้วนปักเลยอะ เลอะเลย3 โลได้ครับ ร้อยครับแต้มแรกมาแล้วครับ ครับผมลุ้นกันต่อครับผม ดีนะครับได้เป็น สายพีเบอร์160ยาง14นะครับ ของผมจะใช้เป็น14รู6ตัด15โป่งเดียวเอาอยู่ครับ แล้วก็สาย160เลยครับถ้าเข้าพุ่ม เน้นดึงอย่างเดียวครับ ไม่เน้นปล่อย ถ้าปล่อยนี่ไม่รู้จะไปไหน แล้วก็แว่นตัดแสงนะฮะเลนออโต้ ใครสนใจก็สั่งได้นะครับผม สนใจก็ทักถามได้เลยครับ ช่วยได้ครับช่วยได้เยอะเลยแหละ ถ้าไม่มี แว่นนี่ กว่าจะมองปลาเห็นนี่ ใช้เวลาเลยครับ แล้วเราใส่แว่นไปนี่ แป๊บเดียวเพราะว่ามันตัดแสงสะท้อนจากในน้ำนะครับ ทำให้เรามองเห็นปลาได้ไวขึ้นง่ายขึ้น ลุ้นกันต่อครับผม ใหญ่ครับ ออกนี่ก่อน ออกมาก่อน แล้วทำไงวะเนี่ย ติด โอ้ย ไม่ทัน ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเอาหลุดเว้ยหลุดเว้ย เอาหลุดเว้ยเอาหลุดเว้ย อ้าว ได้แล้วครับอีกหนึ่งแต้ม ได้หรือเปล่าไม่รู้เลยเดี๋ยว ต้องขยับก่อน อ้าวมาแล้วมา เอาละเอา เอาลงไปตรงนี้ เอาละ ดีตรงนี้ทางชั่วครับ อีกหนึ่งแต้มครับเดี๋ยวลงไป เก็บปลาก่อนครับผม เข้ากว่าจะออกได้ นี่ครับ แต้มที่สองครับผม เนี่ย แต้มที่สองก็สักโลกว่า โอ้ย แต้มที่สองสักโลครึ่งครับนี่เดี๋ยวดูแต้มแรก ดีดนะ นี่ ตัวนี้ แต้มแรกครับผม3 โล สวยงามครับผม นี่ สองแต้มสวยๆครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่3 โลตัวนู้นก็ประมาณโลครึ่งครับผม เดี๋ยวเฝ้ากันต่ออีกสักพักนึงครับผม ไปครับผมว่า กลับดีกว่าครับ นะครับก็สรุป ผลงานฮะ2ตัวครับผม ตัวแรกตัวใหญ่ตัวสัก3โลเนาะ แล้วก็อีกตัว สักโลครึ่ง น่าจะเกินโลครึ่งอยู่ครับ งาน2ตัวครับผมวันนี้ กับหมายแม่น้ำปราจีนนะฮะ นั่งเฝ้าอยู่อีกชั่วโมงกว่าครับ เงียบเลยไม่เจออะไรเลยไม่มีอะไรผ่านหูผ่านตาเลย แต่มะม่วงผมก็ยังเอาแขวนไว้นั่นแหละ เอาไว้ให้ปลาเล็กปลาน้อยมันกินหรือ มีตัวใหญ่มาก็กินไปเดี๋ยววันหลังเราก็มา หามาแขวนใหม่ นะ ก็สรุปวันนี้ยอด2ตัวนะครับผม พุ่มหนึ่งฮะ มีพุ่มฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้น นี้ไม่ไหวแล้วหิวข้าวแล้ว ขี้เกียจเฝ้าแล้วครับ ได้2ตัวก็พอสมควรแล้วครับ งั้นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพรานดมคนล่าปลาด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับผม สนใจอุปกรณ์ก็ทักถามหรือว่าสั่งได้ครับผมเดี๋ยวลิงก์วางไว้ใต้คลิปครับผม ไปครับผมสวัสดีครับ